สิบส่ทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตรตังเอกังสมยังพระคาวาสักเกสุวิหารติกับปิละวัตถุสมิงมหาวนเนวมหัตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจะมัเตหิภิกขุสัเตหิสัพเพเหวอาอรหันเตหิทสาหิจะโลกาทาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหติภคา,าวันตัง ทสศนายาพิกขุสังฆะอทาโคจตุนังสุทธาวะสากาอิกานังเทวนังเอตทะโหสิอะยังโขภาควาสังเกตุกวิหารติกับปิราวัตถุสมิงมหาวเนมหาตามหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจะมัตเตหิพิกขสุสัตเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิ สาหิจะโลกาทาตูหิเทวตาเยภูเยณนะสันนิปติตาโหติภคะวันตังทัศานายังพิกุสังคจายันนณะมะยัมปิเยณพระขวาเตนุป,ปะสังกะเมยามะอุป,ปะสังกะมินตาวาพระวะโตสันติเกปัเจกะรา,าทาภาเสยามาติอัทโคตาเทวตาเสยถาปิ นามะภะละวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสัสสเลยะปัสสิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุอ,อันตะระหิตาภะขาะวะโตปุระโตปาตุระสังสุ อะทาโขตาเทวตาพระวันตังอภิวะวาเทวตาเอกมันตังอัังสุเอกามันตังทิตาโขอเอกาเทวตาภคะวันโตสันตินเกอีมังคาทางอภาสิมมหาสัมโยปะวะัตนสิงเทวกายาสมมาคตาอาคตัมหะ อิมังธรรมสะสัมมยังอิทางตาเยวะอปปลาชิตะสังคติอาทาโคอปาลาเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาทางอาภาสิตันตาโคพิขาว,วูสมาทะหังสุขจิตตังอัต,ตโนอุชุก,กะมะสะังสุขสารถีวเนตานิขะเหตวตวาอินทรียานิรักขันติ ปันทิตาติ <Nice game. S 1> อาาโขอ,อัปาราเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปาลีคังอินทักีรังโหโอหัจะมะเชตาเตจะลินติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทาโคอปาลาเทวตาพระขาวโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสารานังคตาเสนเะตคะมิสสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุษย์สังเทหังเทวกายังปะลีปูเลสันติติอาทาโคพระขาวาพิคูอามันเตสิเยภูเยนะพิขเวเวทสาสุ โลกาทาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคจาเยปิเตภิกเวอะเฮสุ้งอติตมมทานังอราหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภะคาวันตานังเอตตาประมะเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอาเฮสุงส้งเสย,ยาถาปิไหมหังเอตตาไรหิเย,ยปิเตภิกเว พระวิสันติอาาคตามัทานาังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภคะวันตานาังเอตะประละมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตะละหิออจิคิตสามีพิขเวเทวกายานังนามานิจิตตะยิสสามีพิขเวเทวกายานังนามานิเทวิสามีพิขเวเทวกายา,านัาานางนา นามานิตังสุนาถะสาธุกังมานส,สิกะโรธะพาลิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิกขุภะควาโตปัจจัสโ่สุงภะควาเอตะทะโวจัสิโลกะมะนุก,กสัสสะมิยัตถะภูมิมาตะทะัสสิตา เยสิตาขิริคมภลังปะหิตันตาสะมาหิตาปุทุสีหาวะลาลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุธาวิปสัสสนะมะนาวิลาพินโยป,ปัญจะสัเตตันสัเตยันตาวาเนวากะปิละวัตถุวัตถเว ตัโตอมันตยิสัทธาสวเกสารนังระเตทะเทว,วกายนาังอภิกันตาเตวิชานาถาพิขาวโวเตจะอัตตปมกะรงสุตวาพุทธสะสะสะนังเตสัมปะตุราบุญานาังอะมะนุสานทะสสะนังอปเปเกสะตะมัทธขุงสหัสสังอัสะสัตาริงสตังเอเกสหัสสาะนาัง อมน,นุษาานมัทธสูงอเปเกนันตะมัทขุงทิสาสัพพาภูกกะผูตาอหุงตันจะสัพพังอภิญยายะวะวัคคิตวานะจกขุมาตะโตอามันตยิสัทธาพระสาวเกสารันเนราเตทเทว,วกายาอภิกันตาเตวิชนานาาภิกขโวเย е โวหังกิจยะ ติสามิขิลาหิอนุปุพภโสะะสัตตสหัสสาวายัคขาภุมมากะปิละวัฏถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโอโมทามานาอะพิกามุงพิกูนางสมิติวันนางสหัสสาเมเหมะวาตายัคขานานันตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสีโน โมทามานาอภิกามงพิขูนางสมิติงวันนางสาตาคีลาติสาหัสายักข้านานันตาวันนีโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทามานาอภิกามงพิขูนางสมิติงวันนางอิเจเตโสรัสสาหัสายักข้านานันตาวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสษศีโนโมทามานาอาภิกามงพิขูนางสมิติงวันนาง เวสามินตาปัจจศาตายก่านานันตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิการมูภิหูนางสมิติงว่านางกลุ่มพิโรราชาคาหิโกเวปุรัสนิเวสานางพิญโยนางสัตตะสหัสสังยก่านางปายลูปาสาติกลุ่มพิโรราชาคาหิโกสโสปาคะสามิติงว่านางปุริมัจะที่สังราชา ตัทตะรัตโธปัสสาสติคันทัพพานางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาหาโวินทนามามาหพาลอิทิมันโตชุติมันโตวันณวันโตยสัสสีโนโมทามานะพิกามูพี่กุนางสมิติงวันนางทักขินันจะที่สังราชาวิลูโฮตัปปะสาสติกุมพันธานาง อธิปติมหาราชายักษสีโสพุทธปิตัสภาหาวุอินทานามามหาภาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยักษสีโนโมทามานาอภาิกามุพิขุนาสมิติวันนังปัชิมันจะที่สังราชาวิลูปักโขปัสสา,าสตินาคานัง อธิปติมาหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสภาหะวูอินทนานามามหผลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิการุพิโุนังสมิติวันังอุตตะลันจะที่สังราชากุเวโลตัปปะสาสติยัคขานาน,นานักยะขานัง อธิปติมหาราชายาสัสสศิโสปุตตาปิตัสสพพาหโวอินทานามาม,ามาหาพภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโต,นตยสัสสศิโนโมทามานาอภิกามุงพี่ขุนังสมิติงวันังปุริมาทิสังทะัตตะล,ะทะละทะัทโธทัคขเนนวิรุหโกปชีเมนวิรูปโขกุเวโรอุตตะนังทิสังจัตตะโรเตมหาราชาัสามันตาจาตุโลทิสาทันทัน ละมานาอัทสุมวะเนกับิละวัฒเวเตสังมายาวิสโสทาสาอาคูณวันจะนิกาสัทธามายากุเวนทุเวนเทนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกากามมเศโทจะก,กินนุปมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวะสูโต จะมาตาลิจิตตะเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชาโนสะโพ